เอาละครับ สวัสดีครับ แล้วนี่ก็เพจผู้แปลนะครับ ก็ต้องขอบคุณเพจผู้แปลที่ให้เราได้นำมังงะมาพากย์ในวันนี้นะครับ ก็โอ้โห หายไปตั้งหลายเดือนนะครับ ก็นี่เรื่องแรกที่หายจากการหายไปหลายเดือนนะครับ โอเค แล้วเข้าคลิปกันเลยดีกว่าครับ
เจ้าปีศาจที่มีอายุมากกว่าสามร้อยปี เจ้านั่นแหละที่ทำลายนิกายทั้งหมดและแย่งชิงทุกอย่างไปจากแผ่นดิน วันนี้แหละข้าจะฆ่าเจ้าให้ได้ เจ้าปีศาจฟางหยวน บาปของแกไม่มีวันได้รับการอภัย แกฆ่าคนไปตั้งมากมายเพื่อบ่มเพาะวิญญาณของจักรจันทร์ซุนซิวเนี่ยนะ จะกำจัดข้าอย่างนั้นหรือ จะเอาแบบนั้นก็ได้ พวกเจ้าทุกคนเรียกการรวมตัวที่จะมาฆ่าคนคนเดียวและแย่งชิงสมบัติของคนผู้นั้นไปเพราะความยุติธรรมอย่างนั้นหรือ อาทิตย์อัสดง สายลมแห่งฤดูใบไม้ผลิ สุริยันขึ้นสู่ท้องฟ้า สะท้อนเกศาสีดำ เหมือนเหมันหลังยามรุ่ง ก่อนสิ้นสูญคืนสู่ความว่างเปล่า ในที่สุด ฮึนี่คือจักรจันทร์ซุนซิวที่พวกเจ้าต้องการ ไปเอามันเองสิ อะมามันจักรจันทร์ซุนซิวนี่จักรจันทร์ซุนซิวต้องเป็นของข้าเท่านั้น ไปเอามันมา อ้าไอ้ไอ้เจ้าพวกโง่เอ้ยนั่นมันของปลอมต่างหากเล่า โถ่เว้ยเขาวางแผนไว้ตั้งแต่ตอนที่เขาคิดจะตายแล้ว ทุกคนจัดการมันเร็ว ฉันฟางหยวนไม่เคยเสียใจที่ได้เข้าสู่เส้นทางของปีศาจ ฉันได้คาดการเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้ว คราวนี้แหละมันถึงเวลาที่ฉันจะได้ใช้จักรจันทร์ซุนซิวสักที
อย่าแย่แล้วเขาใช้จักรจันทร์ซุนซิวไปแล้วละเร็วเข้าหยุดเขาไว้เร็ว
<laughs> ถ้าจักรจันทร์ซุนซิวที่ฉันบ่มเพาะมาได้ผลแล้วก็ ฉันจะสามารถเข้าสู่เส้นทางของปีศาจได้อีกครั้งในชาติหน้า นี่เจ้าหยุดเดี๋ยวนี้นะ
จะเจ้าหยุดนะ
ถ้าหากว่าข่าวลือของจักรจันทร์ซุนซิวไม่ผิดเพี้ยนไปแล้วก็ ในอีกไม่นานปีศาจผู้ชั่วร้ายจะกลับมาทำลายโลกอีกครั้ง ห้าร้อยปีก่อนณภูเขากู่เยเว่
ท่านบรรพบุรุษโปรดอวยพรแก่เราด้วย ท่านบรรพบุรุษโปรดอวยพรแก่เราด้วย พวกเราสวดมนต์ภาวนาในพิธีปลุกวิญญาณแบบนี้ บรรพบุรุษคงพาเหล่าผู้มีความสามารถอายุน้อยมาแน่ๆเลย
ผู้อาวุโสของตระกูลกู่เยเว่
โปรดเมตตาตระกูลกู่เราด้วย โปรดเมตตานำพาผู้ที่มีความสามารถและความหวังของตระกูลมาแด่ตระกูลกู่ของพวกเราด้วย เวลามันช่างผ่านไปเร็วจังนะ พรุ่งนี้ก็เป็นพิธีปลุกวิญญาณประจำปีอีกครั้งแล้ว ใช่แล้วละหมู่บ้านไปและหมู่บ้านจง หลายปีที่ผ่านมานี้ก็มีผู้มีความสามารถปรากฏตัวขึ้นมาเยอะเหมือนกันเลยนะ แต่ตระกูลกูยังไม่มีเลยสักคนนะสามปีที่ผ่านมาเนี่ย โดยเฉพาะไปหนิงปิงที่หมู่บ้านไปนะ ความสามารถของเขาน่ากลัวมากจริงๆเลย ในระยะเวลาสั้นๆเพียงสองปีเขากลายเป็นผู้บ่มเพาะกูระดับสามเขาน่าเป็นผู้ที่มีความสามารถที่น่ากลัวที่สุดเลยละ ผู้อาวุโสบางคนยังรู้สึกกดดันเวลาเจอเขาเลย เอ่อ เอ่ม แต่ปีที่ผ่านมานี้มีเด็กรุ่นใหม่ของเราก็ไม่เลวเลยนะ ดูเหมือนเราจะยังมีหวังอยู่บ้าง หืมจริงงั้นหรือ ฉันยังได้ข่าวมาอีกว่าเขาเป็นอัจฉริยะที่ถือกำเนิดในตระกูลของเรา เขาพูดได้ตั้งแต่อายุสามเดือน พอสี่เดือนก็วิ่งได้แล้ว พระผมหิว เขาท่องบทกวีตอนอายุห้าขวบ เป็นคนที่มีความตั้งใจและความทะเยอทะยานดีด้วย จะจริงด้วยแฮะ บรรพบุรุษล้มหาย สายน้ำกลายเป็นสีทอง พื้นนภามัวหมอง เพราะจังเลย เก่งมากเลย ฉันก็เคยได้ยินมาบ้างบทกวีของเขานะ ทั้งขนมปังกับไวน์บทเพลงแห่งต้นพลัม แล้วยังเมืองสีชาติ เฮ้อเฮ้อเขาน่ะเป็นอัจฉริยะจริงๆนั่นแหละ เด็กที่มีพรสวรรค์เหล่านั้นมีความสามารถมาก แต่น่าสงสารที่พ่อแม่ของพวกเขาทั้งคู่ตายไปตั้งแต่ตอนที่พวกเขายังเล็ก ตอนนี้เด็กทั้งสองคนมีป้าและลุงคอยดูแล ถ้าได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีแล้วก็ในอนาคตเขาจะกลายเป็นผู้อาวุโสที่ทรงพลังอย่างแน่นอน อัจฉริยะของตระกูลฟาง ฟางงั้นหรือ งั้นก็คงจะเป็นกุยเว่ฟางหยวนสินะ เด็กคนนั้นเก่งมากจริงๆ ถ้าเขามีความสามารถขนาดนั้นแล้วก็เขาจะได้กลายเป็นผู้นำความหวังของตระกูลกู่ของเราได้แน่นอนเลย อะแฮม ทุกคนไม่ต้องรีบร้อน ไปพักและเตรียมตัวสำหรับพิธีปลุกวิญญาณในวันพรุ่งนี้เถอะ พวกเราจะต้องพักผ่อนและเพิ่มพลังให้เต็มเปี่ยมนะ จะว่าไปฉันขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะ พวกนายคิดจะทำอะไรหรือคิดจะแข่งอะไรกันก็ทำไปได้เลย แต่ต้องทำทุกอย่างด้วยความยุติธรรมนะ อย่าใช้วิธีสกปรกที่จะทำให้ตระกูลของเราแปดเปื้อนและตกอยู่ในอันตรายเด็ดขาด จำไว้ เอ่อเอ้ยเอ้ยเอ้ย
พวกเราไม่กล้าหรอกครับท่านผู้อาวุโส
พวกเราไม่กล้าหรอกครับท่านผู้อาวุโส งั้นก็ดี ฉันไปก่อนละนะ ฮะ แม้แต่สวรรค์เองก็ยังรับรู้และไม่อาจอยู่เฉยเลยสินะ เขาจะกลายเป็นความหวังของตระกูลกู่เรา <laughs> ที่นี่คือภูเขากู่เยเว่สินะ ฉันย้อนเวลากลับมาห้าร้อยปีก่อนเหรอเนี่ย จักจั่นซุนซิวได้ผลจริงๆด้วย ฉันไม่ได้บ่มเพาะจักจั่นซุนซิวซะนาน คิดว่าจะไม่ได้ผลซะแล้ว พวกแกคิดจะต้อนฉันให้จนมุมอย่างนั้นเหรอ พยายามได้ดีนี่ บนโลกใบนี้น่ะ มันไม่มีทางตันหรอกนะ ตราบใดที่ฉันยังอยากจะเดินต่อไปแล้วก็มันมักจะมีเส้นทางใหม่ปรากฏขึ้นมาเสมอ ต่อให้ฉันจะต้องได้เริ่มต้นใหม่ทั้งหมดอีกครั้งก็เถอะ แล้วมันจะยังไงล่ะ เส้นทางของการบ่มเพาะนั้นต้องอาศัยความขยันหมั่นเพียรเป็นอย่างมาก ตอนนี้ฉันได้เริ่มต้นใหม่ทั้งหมดจนกว่าจะขึ้นไปสู่จุดสูงสุด ไม่ว่าฉันจะต้องเสี่ยงชีวิตขนาดไหน ไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะยากลำบากหรือเต็มไปด้วยขวากหนามมากเพียงใด ฉันก็จะไม่ยอมแพ้ และครั้งนี้ฉันจะไม่เสียใจอีกแล้ว ฉันจะเข้าสู่เส้นทางของปีศาจอีกครั้ง ต่อให้จะต้องตายก็ตาม